สวัสดีค่ะ อาจารย์สุนทรี พุฒิวร อาจารย์ประจำสาขาวิชา ธุรกิจพาณิชย์นาวี วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ผลตอบแทนของการทำงานถูกกำหนดไว้ด้วยคำจำกัดความว่าค่าจ้าง ซึ่งหมายถึงเงินที่นายจ้างจ่ายแก่ลูกจ้างเป็นค่าตอบแทนการทำงานตามสัญญาจ้างสำหรับระยะเวลาทำงานปกติของวันทำงาน หรือจ่ายให้โดยคำนวณตามผลงานที่ลูกจ้างได้ทำ แล้วหมายความรวมถึงเงินที่จ้างให้ในวันหยุดและในวันลา ซึ่งลูกจ้างไม่ได้ทำงานแต่มีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมายแรงงาน ในบทนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการบริหารผลตอบแทน จึงมีความหมายไม่ใช่เฉพาะเรื่องการบริหารค่าจ้างหรือเงินเดือน แต่หมายถึงตั้งแต่การกำหนดลักษณะค่าของงาน Job Value การวัดผลการทำงาน ตลอดจนถึงการบริหารสวัสดิการและผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งบริษัทกำหนดให้เป็นผลตอบแทนของการทำงาน และการกำหนดระเบียบวิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับการจ่ายหรือการจัดให้พนักงานได้รับผลตอบแทนการทำงานดังกล่าวอย่างถูกต้อง การบริหารผลตอบแทนจึงจำเป็นต้องมีการวางแผน การจัดการระบบงาน การควบคุมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายผลตอบแทน ตามผลการปฏิบัติงานที่พนักงานได้ทุ่มเทให้แก่บริษัท เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อาจารย์จะให้นักศึกษารับชมการบรรยายเรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงานได้เลยค่ะ
ความหมายของคำว่าค่าตอบแทน ค่าตอบแทนหมายถึงเงินที่จ่ายให้สำหรับการทำงาน และประโยชน์หรือบริการที่องค์การจัดให้แก่บุคลากร ความหมายของค่าตอบแทน ค่าตอบแทนหมายถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่องค์กรจ่ายให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน ค่าใช้จ่ายนี้อาจจ่ายในรูปตัวเงินหรือมิใช่ตัวเงินก็ได้ เพื่อตอบแทนการปฏิบัติงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบ จูงใจให้มีการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมขวัญกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน และเสริมสร้างฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวผู้ปฏิบัติงานให้ดีขึ้น ความสำคัญของค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานแต่ละบุคคล ต่อหน่วยงานและนายจ้าง ต่อสังคมส่วนรวม ระดับประเทศ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านการเมือง วัตถุประสงค์ในการจ่ายค่าตอบแทน หนึ่ง เป็นเครื่องมือดึงดูด จูงใจ และรักษาพนักงานที่ดีไว้ สอง กระตุ้นให้คนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เป็นเครื่องมือควบคุมค่าใช้จ่าย สี่ เป็นเครื่องมือกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน ห้า สร้างขวัญกำลังใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง แนวทางในการกำหนดนโยบายค่าตอบแทน หนึ่ง กำหนดแผนงานการจ่ายค่าตอบแทนไว้ล่วงหน้า สอง กำหนดระดับค่าตอบแทนให้สัมพันธ์กับตลาด สาม แยกงานออกจากการปฏิบัติงาน สี่ ยึดหลักงานเท่ากันค่าตอบแทนเท่ากัน ห้า ยึดหลักความยุติธรรมในการจ่ายค่าตอบแทน หก บุคลากรและสหภาพแรงงานควรรับรู้ในกระบวนการกำหนดค่าตอบแทน ปัจจัยในการกำหนดค่าตอบแทน หนึ่ง อุปสงค์ อุปทาน ของแรงงานหรือระดับค่าจ้างโดยทั่วไป สอง ความสามารถในการจ่ายขององค์การ สาม ค่าครองชีพ สี่ สหภาพแรงงาน ห้า กฎหมายและรัฐบาล หก ประสิทธิภาพของบุคลากร เจ็ด ทัศนคติของฝ่ายบริหารขององค์การ หลักเกณฑ์ เจ็ด ประการในการกำหนดค่าตอบแทนตามทัศนะของโทมัส แพทเทิล หนึ่ง ความเพียงพอ สอง ความเป็นธรรม สาม ความสมดุล สี่ มีประสิทธิภาพ ห้า ความมั่นคง หก สามารถจูงใจคน เจ็ด เป็นที่ยอมรับของพนักงาน ค่าตอบแทน ข้าราชการ Salary ลูกจ้าง Wage Compensation Financial Direct Indirect Non-Financial The Job Job Environment ค่าตอบแทน สาม ประเภท หนึ่ง Basic Compensation ค่าตอบแทนขั้นพื้นฐาน สอง Supplementary Compensation ค่าชดเชยเสริม สาม Wage Incentive ค่าจ้างแรงจูงใจ ค่าตอบแทน สอง ประเภท หนึ่ง Direct Compensation เงินเดือน เงินขึ้นขั้น Cost of Living ค่าครองชีพ สอง Indirect Compensation Employee Security การจ่ายเงินให้ในเวลาไม่ทำงาน การให้บริการแก่พนักงาน เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าเล่าเรียนบุตร บำเหน็จพิเศษ เหตุผลที่แบ่งค่าตอบแทนเป็นหลายประเภท หนึ่ง หลักเกณฑ์การจ่ายค่าตอบแทนแต่ละประเภทต่างกัน สอง ข้อผูกพันของค่าตอบแทนแต่ละประเภทต่างกัน สาม เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นในการบริหารค่าตอบแทน สี่ เพื่อให้มีการต่อรองให้แต่ละฝ่ายได้รับประโยชน์มากขึ้น รูปแบบของค่าตอบแทน หนึ่ง รูปแบบโดยตรง เงินเดือนและค่าจ้าง ในระบบราชการไทย คำว่าเงินเดือนใช้กับข้าราชการเท่านั้น ส่วนค่าจ้างใช้กับลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราว สอง รูปแบบโดยอ้อม คือประโยชน์ที่ให้กับบุคลากร การประกันชีวิต การประกันอุบัติเหตุ เงินบำเหน็จบำนาญ เป็นต้น ค่าจ้างและเงินเดือน Wage and Salary หมายถึง เงินที่จ่ายให้กับบุคลากรในองค์กรเป็นการตอบแทนการทำงาน ค่าจ้าง เป็นเงินที่จ่ายให้ลูกจ้างโดยคิดตามผลงานที่ทำได้ หรือตามจำนวนชั่วโมงหรือจำนวนวันที่ทำงาน เช่น การจ่ายรายรับสัปดาห์หรือรายปักษ์ ลูกจ้างจะได้รับเงินค่าจ้างมากหรือน้อยตามจำนวนงานที่ทำ หากหยุดงานเพราะมีกิจธุระส่วนตัวจะไม่ได้รับค่าจ้างในวันที่หยุด เงินเดือน เป็นเงินที่จ่ายให้เป็นรายเดือนหรืออาจจ่ายเป็นรายปีก็ได้ ไม่สัมพันธ์กับผลงานหรือจำนวนชั่วโมงที่ทำงาน ผู้ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนมักจะได้แก่ผู้ทำงานสำนักงาน ฝ่ายบริหาร นักวิชาชีพ หากเกิดการเจ็บป่วยก็ไม่มีการหักเงินอันเนื่องมาจากการหยุดงาน หลักเกณฑ์ทั่วไปในการกำหนดค่าจ้างและเงินเดือน หนึ่ง หลักความสามารถในการจ่าย สอง หลักค่าจ้างที่ยุติธรรม สาม หลักมาตรฐานการครองชีพและระดับความเป็นอยู่ สี่ หลักการพิจารณาค่าจ้างตามค่าของงานและค่าของคน ค่าตอบแทนโดยอ้อม หนึ่ง สวัสดิการ สอง ประโยชน์เกื้อกูล ประโยชน์เกื้อกูลจะมีความหมายครอบคลุมมากกว่าสวัสดิการ สวัสดิการได้แก่ ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่ารักษาพยาบาล ค่าเล่าเรียน เป็นต้น ไม่เป็นไปตามค่าของงาน แต่จ่ายเพราะเป็นสมาชิกของหน่วยงาน เช่น เป็นพนักงาน ลูกจ้าง จะเบิกได้เท่ากันตามสิทธิ์ ไม่ว่าจะตำแหน่งระดับงานอะไร ผลประโยชน์เกื้อกูล ได้แก่ค่าตอบแทนที่องค์การจัดให้แก่ผู้ปฏิบัติงานนอกเหนือจากค่าจ้างเงินเดือน เป็นค่าตอบแทนที่องค์การจัดให้เพื่อสนับสนุนให้มีการทำงานดีขึ้น หรือเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้สึกมั่นใจมั่นคงในการทำงานขององค์การ หลักการให้ประโยชน์เกื้อกูล หนึ่ง ต้องให้เพื่อสนองความต้องการที่แท้จริง สอง มุ่งประโยชน์ของกลุ่มมากกว่าบุคคล สาม การให้ประโยชน์เกื้อกูลควรมีความยืดหยุ่น สี่ ควรมีการสื่อข้อความอย่างทั่วถึงเพื่อให้เกิดความเข้าใจในคุณค่าของประโยชน์เกื้อกูล ห้า ค่าใช้จ่ายในการให้ประโยชน์เกื้อกูลควรอยู่ในวิสัยที่จะทำได้และสมเหตุสมผล ผลตอบแทนที่หน่วยงานจะได้รับจากการจัดผลประโยชน์เกื้อกูลให้แก่พนักงาน หนึ่ง ทำให้การสรรหามีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ขวัญและความภักดีต่อหน่วยงานดีขึ้น สาม ลดอัตราการลาออกจากงานและการขาดงาน สี่ เป็นประชาสัมพันธ์หน่วยงานที่ดี ห้า ช่วยลดอิทธิพลของสหภาพแรงงาน หก ช่วยลดโอกาสการแทรกซ้อนของรัฐบาล แนวความคิดการจัดสวัสดิการแบบยืดหยุ่น ปัจจัยที่ทำให้พนักงานมีความต้องการสวัสดิการที่หลากหลาย จำแนกได้โดยขอบเขตดังนี้ อายุ เพศ การศึกษา ศาสนา สถานภาพการสมรส ครอบครัว มีบุตรหรือไม่ ทำงานทั้งสามีและภรรยา หรือคนหนึ่งคนใดเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว บ้านอยู่ใกล้ ไกลที่ทำงาน อยู่คนเดียว อยู่กับบิดามารดา อยู่กับเพื่อน หรืออยู่หอพัก ข้อควรคำนึงก่อนการนำสวัสดิการแบบยืดหยุ่นมาใช้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง ความตั้งใจของผู้ประกอบการเองหรือขององค์การ สาม วุฒิภาวะของพนักงาน สี่ ความเห็นของสหภาพ ห้า ความเร็วของการนำมาใช้ หก ลักษณะของพนักงาน เจ็ด การบริหารสวัสดิการ แปด กฎหมายและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ระบบค่าตอบแทนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องปรับเปลี่ยนเนื่องจากสภาพแวดล้อมมีการแข่งขันระหว่างองค์กรสูง จะมีการจ่ายเมื่อมีการว่าจ้างให้ทำงาน เช่น จ้างตามโครงการหรือตามฤดูกาล การจ้างแบบซับคอนแทรคหรือเอาท์ซอร์สเป็นเครื่องมือในการสนองความต้องการการบริหารทรัพยากรบุคคลในองค์กรให้เท่ากันหรือล้ำหน้าคู่แข่งขัน ในภาครัฐจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสมองไหล
หลังจากที่นักศึกษาได้ชมการบรรยายทั้งหมดแล้ว อาจารย์อยากจะให้นักศึกษาได้ชมคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับอาชีพเสริมของพนักงานออฟฟิศที่ใช้เวลาว่างนอกเหนือจากเวลาทำงาน มาดูกันนะคะ ว่าเขาเหล่านั้นทำอะไรสร้างรายได้ได้มากน้อยเพียงไหน ติดตามชมได้เลยค่ะ
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่หยุดทำงานและหาเวลาพักผ่อนกับครอบครัวขณะเดียวกันช่วงเวลานี้เป็นโอกาสสร้างรายได้ของคนบางกลุ่มโดยเฉพาะผู้ประกอบอาชีพให้บริการหรืออาชีพเกี่ยวข้องกับความบันเทิงซึ่งแทบทุกพื้นที่ต่างมีงานรื่นเริงกันทั่วหน้ากลุ่มอาชีพเหล่านี้อาจไม่ได้รับการยอมรับหรือเป็นที่รับรู้ของคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะการรับหน้าที่เป็นตัวตลกโบโซในงานรื่นเริงต่างๆจุดกำเนิดดั้งเดิมของตัวตลกต้องสืบค้นไปถึงยุคโบราณและมักมีบทบาทเกี่ยวข้องกับพื้นที่ทางสังคมหลายรูปแบบก่อนจะพัฒนารูปแบบหน้าที่และกิจกรรมไปตามบริบทของสังคมโดยช่วงศตวรรษที่ สิบแปด การแต่งกายเป็นตัวตลกเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับการละเล่นและความบันเทิงในคณะละครสัตว์จนในยุคปัจจุบันการแต่งกายเป็นตัวตลกกลายเป็นวัฒนธรรมสากลที่แพร่หลายไปในทั่วโลกสำหรับประเทศไทยมักเห็นตัวตลกในงานรื่นเริงต่างๆหน้าที่ของพวกเขาแตกต่างกันไปตามรูปแบบและวัตถุประสงค์ของงานอาชีพตัวตลกในประเทศไทยมีการรวมตัวกันเป็นคณะขณะที่ผู้ประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะรับงานตัวตลกเป็นอาชีพเสริมในช่วงเทศกาลซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาเดือนละหลายพันบาททีเดียว
ผมว่ามันได้ได้โชว์ฝีมืออะครับ แล้วก็สนุกด้วย เจอเด็กๆก็ให้เด็กๆอะไรเงี้ยมีความสุขอะครับ ก็มีไปเคาน์ดาวน์กับคนจ้างมั่งอะไรมั่งเงี้ยตามงานปาร์ตี้ครับ
แล้วรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รายได้ผมก็อยู่ที่งานหนึ่งก็ประมาณพันหนึ่งอะครับ
ต่อเดือนนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่อเดือนนี่ประมาณห้าหกพันนะครับ
เออสร้างความสนุกให้กับเด็กๆครับ แล้วก็ทำให้จิตใจเรามีความสุขในการทำงานด้วยครับ
แล้วปกติทำงานประจำอะไรครับ
เออเป็นทำงานอยู่การไฟฟ้าครับ เดินเอกสารครับ
แล้วปกติเวลาออกอีเวนต์อะไรเงี้ยออกเดือนละประมาณกี่ครั้งครับ
อีเวนต์รู้สึกจะเดือนประมาณประมาณนะสามถึงสี่ครั้งได้ครับ
อาชีพได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับต่อเดือนอาชีพเสริม
อ๋อ ได้ถ้าได้ประมาณแปดพันได้ครับ
แม้ว่าจะเป็นเพียงตัวตลกที่คนส่วนใหญ่อาจไม่ได้ให้ความสำคัญหลังจากที่งานเลี้ยงเลิกลาไปแล้ว แต่ในวาระรื่นเริงหรือช่วงเทศกาลที่มีตลอดทั้งปี การทาหน้าแต่งชุดหลากสี และเล่นกับเด็กๆ สร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบอาชีพเสริมเหล่านี้ ได้หล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองและคนรอบข้างต่อไป พีรพงษ์พงษ์นาคถ่ายภาพ ธนพงษ์พุทธิวณิช ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน
เห็นแล้วใช่ไหมคะนักศึกษา นอกจากระบบงานนายจ้างลูกจ้างแล้ว ยังมีอาชีพอื่น ๆ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา โดยที่เราสามารถยึดงานหลักและมีอาชีพเสริม โดยทำงานไปได้พร้อม ๆ กันค่ะ จากสไลด์ที่อาจารย์ได้บรรยายจบไปแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าในความหมายของผลตอบแทนในแง่ธุรกิจ ย่อมหมายถึงต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ซึ่งกำหนดจ่ายแก่พนักงานเพื่อให้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ค่าจ้างและผลการทำงาน ส่วนในด้านพนักงานผลตอบแทนก็คือค่าจ้างหรือเงินเดือน สวัสดิการและผลประโยชน์อื่น ซึ่งบริษัทกำหนดให้เพื่อเป็นการตอบแทนการทำงาน โดยที่พนักงานต้องปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยใช้วิชาความรู้ทักษะความชำนาญตามตำแหน่งของงาน ซึ่งตนได้รับไว้ตามสัญญาจ้างแรงงาน การบริหารผลตอบแทนจึงมีความหมายไม่ใช่เฉพาะเรื่องการบริหารค่าจ้างหรือเงินเดือน แต่หมายถึงตั้งแต่การกำหนดลักษณะงาน ค่าของงาน Job Value การวัดผลการทำงาน ตลอดจนถึงการบริหารสวัสดิการและผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งบริษัทกำหนดให้เป็นผลตอบแทนการทำงาน และการกำหนดระเบียบวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการจ่ายหรือการจัดให้พนักงานได้รับผลตอบแทนการทำงานดังกล่าวอย่างถูกต้อง การบริหารผลตอบแทนจึงจำเป็นต้องมีการวางแผน การจัดระบบงาน การควบคุมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายผลตอบแทน ตามผลการปฏิบัติงานที่พนักงานได้ทุ่มเทให้แก่บริษัทอีกด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน และสถาบันสร้างสรรค์และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาจารย์สุนทรี พุฒิวร ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการบริหารค่าตอบแทน วิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์ รหัสวิชา ซี ไอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ